ตอนที่ สามสิบหก ทั้งหมดเป็นความผิดของเซินเหยา ภายในพระราชวังน้ำค้างทองคำ องค์หญิงห้าไม่ได้ทรงคิดถึงงานเลี้ยงวันเกิดของพระองค์อีกต่อไปแล้ว ฤดูใบไม้ผลิได้มาถึงแล้ว เหล่าหญิงสูงศักดิ์อายุน้อย เริ่มมองหาคนที่ถูกใจ แล้วทาบทามแต่งงานกัน องค์หญิงห้าก็ใกล้ถึงวัยแต่งงานแล้วเช่นกัน ตามคำกล่าวของเสด็จพ่อและเสด็จแม่ พวกเขาต้องการหาคู่ครองให้องค์หญิงจากบรรดานักปราชญ์ที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ แต่เธอก็ไม่อยากยอมแพ้ ในฐานะองค์หญิง เธอจึงสมควรที่จะได้แต่งงานกับคุณชายจากตระกูลขุนนาง ตัวเธอเองก็ชื่นชอบบุตรชายคนเล็กของนายพลหยุนฮุย เขาเกิดในครอบครัวทหาร มีรูปร่างหน้าตาดี สูงสง่า และซื่อตรง ว่ากันว่าเป็นคนบริสุทธิ์ ไม่มีภรรยาน้อยหรือสาวใช้ห้องข้างแม้แต่คนเดียว เธอได้สอบถามความคิดเห็นของเสด็จพ่อและเสด็จแม่แล้ว และดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานครั้งนี้ ดังนั้น นางจึงเตรียมไวน์ชนิดนี้ขึ้นเป็นพิเศษ และเมื่อจำเป็น นางก็จะให้เขาดื่ม เมื่อทั้งสองมีความสัมพันธ์ทางกาย และเรื่องได้จบลงแล้ว เป็นไปไม่ได้เลยที่เสด็จพ่อและเสด็จแม่จะไม่เห็นด้วย น่าเสียดายที่วันนี้เขาไม่ได้เข้าวัง แต่ไม่เป็นไรหรอก การให้ไวน์ผสมใบไม้ผลิแก่เซินเหยาไม่ใช่เรื่องเสียเปล่า องค์หญิงห้ากำลังคำนวณเวลาอยู่ เป็นเวลานานพอสมควรแล้วที่เซินเหยาได้ดื่มเหล้าและออกไปพักกับชิวหยู ยาคงออกฤทธิ์แล้ว องค์หญิงห้าสงสัยอย่างมากว่าเซินเหยาจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรเมื่อเกิดอารมณ์ทางเพศ พวกนางไม่รู้เลยว่าการได้เห็นสภาพยุ่งเหยิงของเซินเหยาขณะอยู่กับองครักษ์สองคนนั้นมันน่าสนใจมากแค่ไหน องค์หญิงห้าไม่อาจรอต่อไปได้อีกแล้ว ใกล้ถึงเวลาแล้ว เธอจึงลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหัน และเหลือบมองกู้ถังหลี่ที่อยู่ด้านล่าง กู้ถังหลี่ได้พบกับหญิงสาวจากตระกูลขุนนางสี่คนแล้ว และพวกเธอก็รวมกลุ่มกันพูดคุยกัน เมื่อสบตากับองค์หญิงห้า กู้ถังหลี่ก็เข้าใจในทันที ไปกันเถอะ พาองค์หญิงห้าออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์กัน ทุกคนลุกขึ้นยืนและเดินขบวนไปยังห้องโถงด้านข้างอย่างยิ่งใหญ่ องค์หญิงห้าเสด็จนำหน้าด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจ เธอได้ไล่เหล่าทหารองครักษ์ประจำห้องโถงด้านข้างออกไปแล้ว โดยใช้ข้ออ้างต่างๆนานา ทำให้สถานที่นั้นกลายเป็นที่ร้างผู้คน ขณะที่องค์หญิงห้ากำลังเข้าใกล้ประตูโถงด้านข้าง เธอก็ได้ยินเสียงพูดคุยที่ไม่ชัดเจนดังมาจากข้างใน เธอไม่สามารถแยกแยะน้ำเสียงได้อย่างแน่ชัด แต่เธอก็พอจะเดาได้ว่าเป็นเสียงของผู้ชายและผู้หญิง เสียงผู้ชายถามว่าทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ เสียงผู้หญิงตอบว่าข้าไม่รู้ ข้ารู้สึกไม่สบาย ข้าอยากได้ ได้โปรด ให้มันกับข้าเถอะ องค์หญิงห้าทรงรู้สึกอับอายเมื่อได้ยินเช่นนั้น ช่างหน้าด้านจริง นางผลักประตูโถงข้างให้เปิดออกแล้วถามอย่างดุดันว่า ใครกล้ามามีชู้ที่นี่ หญิงที่อยู่ในห้องโถงร้องออกมาด้วยความตกใจอย่างรีบร้อน ด้วยเหตุผลบางอย่าง องค์หญิงห้าทรงรู้สึกว่าเสียงนั้นคุ้นเคยเกินไป ขณะที่นางกำลังเผลอ กู้ถังหลี่ก็ชี้และตะโกนมาจากด้านหลังว่า องค์หญิง ดูสิ องค์หญิงห้าสะดุ้งตื่นจากภวังค์และเงยหน้าขึ้น ม่านตาของเธอขยายใหญ่ขึ้นอย่างฉับพลัน ชายที่อยู่ภายในห้องโถงนั้น ดูเย็นชาและสง่างาม สวมมงกุฎฮ่องเต้ และลวดลายสีเข้มบนเสื้อคลุมมังกรสีดำของเขา ส่องประกายระยิบระย้ำจางๆในแสงแดด เสด็จพ่อ องค์หญิงห้าอุทานด้วยความประหลาดใจ ทำไมเสด็จพ่อถึงมาอยู่ที่นี่ เกิดอะไรขึ้นกับองครักษ์สองคนที่เธอจัดหามาให้ ก่อนที่เธอจะคิดอะไรไปมากกว่านั้น เธอก็ได้สังเกตเห็นหญิงสาวสภาพยุ่งเหยิงอยู่ในอ้อมแขนของเสด็จพ่อ หญิงคนนั้นตัวสั่นไปทั้งตัว และพยายามซุกตัวเข้าไปในอ้อมแขนของเสด็จพ่ออย่างสุดชีวิต เมื่อเห็นเช่นนั้น องค์หญิงห้าก็โกรธจัดทันที และเดินตรงไปข้างหน้าพร้อมตะโกนว่ายายหญิงเลว อันอี้ ฮ่องเต้ขมวดคิ้วและดุ เสด็จพ่อ ท่านทำแบบนี้กับเสด็จแม่ของข้าได้อย่างไร ท่านยังปกป้องเสด็จแม่ของข้าอยู่อีกหรอ องค์หญิงห้าตรัสถามอย่างโกรธเคือง คอของเธอแข็งทื่อ ถ้าเสินเหยาได้รับความโปรดปรานของฮ่องเต้ หมายความว่าต่อจากนี้ ตัวนางจะต้องเรียกเสินเหยาว่าเสด็จแม่ใช่หรือไม่ ไม่มีทางเด็ดขาด องค์หญิงห้าเอื้อมมือไปคว้าไหล่ของหญิงผู้นั้น เจ้าไม่มีความละอายใจบ้างหรือ เจ้าแต่งงานกับเสด็จอาเก้าของข้า แล้วยังกล้ามาล่อลวงเสด็จพ่อของข้าอีก เจ้าไม่เคารพหลักจริยธรรมของมนุษย์เลย ข้าจะทุบตีเจ้าให้ตาย ทันทีที่สัมผัสกัน ข้อมือของเธอก็ถูกจับไว้แน่น พระพักตร์ของฮ่องเต้มืดลง และตรัสออกมาทีละคำว่า เซี่ยเป่าหลง พอได้แล้ว เซี่ยเป่าหลงเป็นนามเดิมขององค์หญิงห้า เสด็จพ่อและเสด็จแม่ของเธอจะเรียกเธอแบบนั้น เฉพาะตอนที่พวกเขากำลังโกรธจริงๆเท่านั้น อะไรนะ เสด็จพ่อปกป้องเสินเหยาแบบนี้จริงเหรอ องค์หญิงห้าโมโหขึ้นมาทันที และอดไม่ได้ที่จะเปล่งเสียงออกมาว่า เจ้ามันหญิงเลว ขณะที่เธอกำลังจะอ้าปากต่อว่าเสด็จพ่อด้วยความโกรธ เสียงใสของเสินเหยาก็ดังมาจากประตูว่า ฝ่าบาท หมอหลวงมาแล้วเจ้าค่ะ องค์หญิงห้าถึงกับตกใจอย่างกระทันหัน เซินเหยาอุทานด้วยความประหลาดใจว่าทำไมจู่ๆก็มีคนเยอะขนาดนี้ล่ะ องค์หญิงห้าหันหลังกลับ คนที่ยืนอยู่หน้าประตูนั้นคือเซินเหยาจริงๆ แล้วหญิงที่อยู่ในอ้อมแขนของฮ่องเต้คือใคร องค์หญิงห้าดูเหมือนจะรู้ตัวแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น จึงหันหลังกลับไปอย่างแข็งทื่อ และในที่สุดก็เห็นเพียงครึ่งหนึ่งของใบหน้าหญิงคนนั้น แก้มของฮองเฮายังคงแดงระเรื่ออย่างผิดธรรมชาติ ดวงตาของเธอดูเหม่อลอย และแม้แต่ริมฝีปากก็ยังแดงก่ำ เสด็จแม่ เสด็จแม่ เสียงขององค์หญิงห้าสั่นเครือ จะเป็นฮองเฮาได้อย่างไร เซินเหยาไม่ได้ดื่มเหล้าแก้วนั้นเหรอ จุดที่ผิดพลาดเกิดขึ้นตรงไหนกันแน่ องค์หญิงห้าทรงรู้สึกเวียนศีรษะอย่างฉับพลัน ฮ่องเต้ออกคำสั่งด้วยเสียงที่ดุดันว่า พวกเจ้าทุกคน ออกไป นี่หมายถึงกู้ถังหลี่และเพื่อนๆของเธอ เมื่อฮ่องเต้ตรัสแล้ว ไม่มีใครกล้าขัดขืน ทุกคนต่างรีบผลักและดันกันขณะหนีออกจากที่เกิดเหตุ ให้หมอหลวงทำการฝังเข็มรักษาฮองเฮาก่อนเถอะเพคะ เซินเหยาเสนออย่างแผ่วเบา ฮ่องเต้พยักหน้าเห็นด้วย จากนั้นจึงอุ้มฮองเฮาไปวางบนโซฟา หมอหลวงที่อยู่ด้านหลังเซินเหยาเดินออกมา คุกเข่าลงบนพื้น และตรวจชีพจรของฮองเฮา พร้อมทั้งทำการฝังเข็มด้วยความเคารพ ฮองเฮานั่งอยู่บนขอบโซฟา สายตาเย็นชาและเฉียบคมจ้องมองไปยังองค์หญิงห้า พระองค์ทรงแสดงท่าทีโกรธเกรี้ยวและทรงอำนาจ ตรัสถามว่า พูดมา เกิดอะไรขึ้นกันแน่ องค์หญิงห้าทรงรู้ตัวว่าทรงตกหลุมพรางของเซินเหยาแล้ว พระองค์จึงทรงจ้องมองเซินเหยาด้วยความโกรธแค้นและกัดฟันแน่น ทั้งหมดเป็นความผิดของเซินเหยา ฮ่องเต้หรี่ตาลงอย่างน่ากลัว เจ้ากำลังบอกว่าพระชายาอ๋องจิ้งเป็นผู้ทำร้ายเจ้าหรือ อย่างแน่นอน เธอรีบตอบโดยไม่ต้องคิด แม้ว่าองค์หญิงห้าจะยังไม่ทราบสาเหตุที่เรื่องราวเป็นเช่นนี้ แต่ทางออกเดียวในตอนนี้คือต้องโยนความผิดทั้งหมดไปให้เซินเหยา เธอแซงทำเป็นน่าสงสาร เสด็จพ่อเจ้าคะ ข้าจะทำร้ายเสด็จพ่อได้อย่างไรคะ ต้องเป็นเซินเหยาแน่ๆ ที่ตั้งใจวางยาพิษในเหล้าของเสด็จพ่อ เซินเหยายืนอยู่ด้านข้าง ดูเหมือนจะตกตะลึงไปครู่หนึ่งเมื่อได้ยินเช่นนั้น เธอเหลือบมองเซินเหยาอย่างใสซื่อ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่ถอนหายใจเบาๆ เธอก้มลงมองและคุกเข่าต่อหน้าฮ่องเต้ ฝ่าบาท ทั้งหมดเป็นความผิดของข้าเอง วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าหญิงองค์หญิงห้า ขอให้พระองค์ทรงเพลิดเพลินกับงานวันเกิดของพระองค์เถิด องค์หญิงห้าพ่นลมหายใจออกมาอย่างไม่พอใจ เธอรู้ว่าเสินเหยาเป็นคนอ่อนแอ และไม่กล้าเปิดเผยความจริงแน่นอน ขณะที่เธอกำลังจะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง เธอก็ได้ยินฮ่องเต้ตรัสอย่างอ่อนโยนว่า เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับเจ้า ข้ารู้ว่าเจ้าใจดีและอ่อนโยน แต่เด็กคนนี้ถูกข้าและฮองเฮาตามใจมานานแล้ว วันนี้นางทำเรื่องแบบนี้ขึ้นมา นางจะต้องได้รับการสั่งสอน องค์หญิงห้าทรงตกใจมาก ฮ่องเต้มองนางอีกครั้งด้วยสายตาที่เคร่งขรึมว่า เจ้าบอกว่าพระชายาอ๋องจิ้งเป็นผู้ทำร้ายเจ้าหรือ เมื่อกี้เจ้าก็บุกเข้ามาโดยไม่เคยดูว่าข้างในมีอะไร แล้วก็เริ่มด่าว่าเสด็จแม่ของเจ้าว่าเป็นหญิงชั่วช้าทันที เจ้าก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นข้างใน เจ้าแค่เข้าใจผิดคิดว่าคนที่อยู่ในห้องคือพระชายาจิ้ง องค์หญิงห้าพูดอย่างยากลำบากว่า ข้า ข้าได้ยินเสียงแปลกๆที่ประตู และข้าเดาว่ามีคนกำลังมีชู้กันอยู่ในห้องนั้น ฮ่องเต้ตรัสถามว่า ตอนที่เจ้าเข้ามาในโถง เจ้ามองไม่เห็นพระพักตร์ของเสด็จแม่เจ้าไม่ชัดเจน เจ้าจำได้ไหมว่าเจ้าพูดว่าอะไร ใบหน้าขององค์หญิงห้าซีดเผือราวกับคนตาย เจ้ากล่าวว่า นางแต่งงานกับเสด็จอาเก้าของข้า แล้วยังกล้ามาล่อลวงพระบิดาของข้าอีก ฮ่องเต้ตรัสด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ทีนี้บอกข้ามา ถ้าคนที่วางยาพิษเจ้าคือพระชายาจิ้ง แล้วทำไมเจ้าจึงมั่นใจนักว่าคนที่อยู่ในห้องคือนาง ข้า ข้า องค์หญิงห้าเริ่มรู้สึกตื่นตระหนกขึ้นมาทันที ฮ่องเต้ตัดสินใจแล้ว และพระดำรัสของพระองค์ก็หนักแน่นและเด็ดขาดว่า เห็นได้ชัดว่าเจ้าเป็นคนวางยาพิษพระชายาจิ้ง และพยายามใส่ร้ายนาง ขาขององค์หญิงห้าอ่อนแรงลงอย่างกระทันหัน และเธอก็ทรุดลงกับพื้นเสียงดังตุ๊บ